ามมานะครับผมเดินช้ากว่าเพื่อนนะครับขาเขาไม่ดีนะครับแต่ผมก็พยายามให้เขาเดินนะครับเขาจะได้แข็งแรงครับผมเนี่ยครับเนี่ยพยายามให้เขาเดินให้แข็งแรงอ่าสามตัวเนี่ยนะครับมีตัวที่ขาไม่ดีเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามตัวครับคือเนาะไอ้สมชายแล้วก็กับอ่า ไอไอไอตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับผมอ่าน้องน้องอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะขาเขาไม่ดีนะครับเห็นไหมขาเขาโกงๆนะและตัวนั้นอีกเหมือนกันสามตัวครับทั้งหมดเนี่ยในคอกเนี่ยขาเขาไม่ค่อยดีครับผมแต่เขาอ้วนนะ <laughs> เขากินเก่งครับเนี่ยเขากินเก่งนะครับแต่เขาเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมเนี่ยครับผมเนี่ยเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมสมชายกับอ่า อ่าไอไอโอไอโบอะไรนะแม่บ้านเขาตั้งชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับผมแต่ว่าตัวนี้ชื่อไอจูไอจูนะครับผมตัวนั้นชื่อไอฟูตัวฟูนะครับเพราะเขามีขนเยอะกับเพื่อนอ่าส่วนตัวนี้เขามีอยู่ตัวหนึ่งชื่อสมชายเนี่ยสมชายเนี่ยนะครับมีตัวเนี้ยและตัวนี้ก็คือชื่อไอบูไอบูไอหมูเออชื่อหมูชื่อน้องหมูเนี่ยเนี่ยครับผมเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยชื่อน้องหมูแม่บ้านตั้งครับผมผมไม่ได้ตั้งสักตัวหรอกตัวนั้นแม่บ้านตั้งชื่อว่าแพนด้าครับผมแพนด้านี่ตัวเก่งเลยตัวโตแพนด้านี่ตัวโตกับอ่า อ่าแพนด้ากับไอ กับไอดอกครับผมชื่อดอกอ่ะสองตัวนั้นเขาตัวโตครับผมเขาสมบูรณ์นะครับผมเขาสมบูรณ์แข็งแรงนะครับส่วนสามตัวนี้ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับวันนี้ก็มานั่งทักทายกับบรรยากาศ กลางทุ่งนานะครับผมกลางทุ่งนาที่มองเห็นไปทางโน้นก็เป็นบ้านป่าของผมเองนะครับที่มองเห็นสังกะสีด้วยเป็นเล้าหมูนะครับเป็นเล้าสุกรผมเลี้ยงสุกรอยู่กลางทุ่งนานะครับผมแล้วก็มีแม่บ้านนะฮะตอนนี้แม่บ้านอยู่ในบ้านนั่นแหละผมก็พาน้องหมาเนี่ยเดินมาเที่ยวเล่นนะครับมาเที่ยวเล่นกลางทุ่งนาครับผมก็พาเขามาก็แค่เรียกเขามาเขาก็ตามมาแล้วนะครับผมตรงนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับเป็นสระน้ำของญาติๆนะครับผม แถวนี้ผมวิ่งเล่นมาตั้งแต่เด็กครับผมผมวิ่งเล่นมาตั้งแต่เด็กผมเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่นี่แหละครับตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กก่อนที่ผมจะไปบวชเนนนะครับผมก่อนที่ผมจะบวชเนนแล้วก็ไปเรียนในกรุงเทพแล้วก็ทำงานในกรุงเทพมาเกือบ ห้าสิบปีอยู่ในกรุงเทพนะอยู่กรุงเทพมาประมาณห้าสิบปีได้ครับผมทั้งหมดนะเพราะว่าผมไปอยู่กรุงเทพตั้งแต่อายุสิบ ประมาณสิบ สิบกว่าขวบนะครับผม หลังจากอยู่วัดกลางสามปีวัดกลางสุรินทร์นะครับผมแล้วก็ไปอยู่ กรุงเทพตั้งแต่อายุสิบ ประมาณสิบห้า สิบหกนะครับผมนานมากแล้วครับแล้วก็อยู่ตลอดเลยไม่เคยอยู่กรุงเทพมาสองปีช่วงไปเป็นทหารอยู่ที่กองบินหนึ่งครับผมไปเป็นสารวัตรทหารต่อจากนั้นผมก็ไปสอบเข้าทำงานเป็นพนักงานของรัฐวิสาหกิจก็คือการท่าอากาศยานแล้วก็ไปเกษียณที่สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมินะครับประมาณนั้นแหละครับแล้วก็ครบอายุหกสิบปีก็กลับมาอยู่บ้านเนี่ยแหละครับกลับมาอยู่ทุ่งนาแห่งนี้อีกรอบหนึ่งก็เป็นพื้นที่ของบรรพบุรุษที่เคยอยู่มาก็บรรพบุรุษก็ไม่อยู่แล้วนะครับปู่ย่าตาทวดก็อยู่แต่ชื่อนะครับผมเป็นเรื่องธรรมชาติของพวกเราที่เป็นมนุษย์ต้องเป็นแบบนี้นะครับผมก็ดีใจนะครับที่ ปู่ ปู่ทวดปู่ผมพ่อแม่และญาติในตระกูลสามารถเก็บเนื้อที่ไว้ให้พวกเราได้มีที่ทำกินนะครับตอนนี้ก็ญาติญาติเขาก็หว่านข้าวกันเสร็จกันหมดแล้วนะครับเหลือผมไปทางโน้นยังไม่ได้หว่าน <laughs> คลิปนี้ก็ทักทายกันประมาณนี้ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านครับผมสวัสดี